ยกของดีเมืองระยองมามอบให้กับคนไทย โดยบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนหรือ จี ซี ร่วมกับจังหวัดระยองและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย โดยระยองเป็นเมืองรองที่ทุกคนควรต้องไปสัมผัสกับเส้นทางแห่งความสุขระยองฮิปที่รวบรวมทั้งแหล่งท่องเที่ยว อาหารถิ่น ภูมิปัญญาชาวบ้าน ศิลปวัฒนธรรม และการเป็นเมืองต้นแบบในการจัดการขยะพลาสติกอย่างครบวงจร เมืองนี้ยังมีของดีที่มาจากน้ำมือคนระยองที่ช่วยกันสร้างเพื่อทุกๆคนอีกด้วย และมี จี ซี ร่วมสนับสนุน
แต่ว่าเราอยากจะโปรโมทให้คนไทยทราบนะครับ นอกจากทะเลสวยๆเนี่ยนะครับ อาหารยังอร่อยนะครับ แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ แล้วก็ศิลปวัฒนธรรมด้วยนะครับ อาหารได้ร่วมมือนะฮะกับทางเชฟชุมพลนะครับ เชฟมิชลินเนี่ย ไปสร้างนะฮะให้อาหารเนี่ยมีสูตรมีมาตรฐาน นอกจากนี้นะครับเราก็ได้นำ วิสาหกิจ ชุมชนนะครับเป็นการสร้าง ผลิตภัณฑ์นะฮะสร้างธุรกิจให้มันยั่งยืนนะครับ อย่างหนึ่งในวิสาหกิจชุมชนที่เราเข้าไปช่วยเนี่ยนะครับ ก็คือที่หนองแฟบนะครับเขาก็ทำผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าลุฟฟาล่านะครับ ก็เป็นการสร้างงานสร้างอาชีพเนี่ยให้ชุมชนเลี้ยงตัวเองได้นะครับ นอกจากน่าเที่ยวนะครับ อาหารอร่อย ชุมชนก็เข้มแข็งนะครับ เป็นการตัวอย่างในการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับของในท้องถิ่นนะครับ
เส้นทางแห่งความสุขระยองฮิป งานที่จัดขึ้นเพื่อเปิดมุมมองการท่องเที่ยวระยองครบทุกฟังก์ชันและความเป็น unseen ที่ชาวระยองช่วยกันสร้างช่วยกันสานต่อ ทำให้ระยองเกิดความเปลี่ยนแปลงที่ดี และก้าวขึ้นเป็นจังหวัดต้นแบบการจัดการพลาสติกใช้แล้วแบบครบวงจร ด้วย U-Turn Platform มีศิลปะวัฒนธรรมล้ำค่า การแสดงหนังใหญ่บ้านดอน ซึ่งเป็นคณะหนังใหญ่หนึ่งในสองของประเทศไทยที่อนุรักษ์และหลงเหลืออยู่ นำภูมิปัญญาท้องถิ่นต่อยอดด้วยนวัตกรรม และนำไปสู่การดูแลบำรุงผิวพรรณภายใต้แบรนด์ลุฟฟาล่า นอกจากนี้ยังเป็นเมืองที่มีอาหารพื้นถิ่นรสเด็ด ปรุงโดยเชฟชุมชนคนระยอง ใช้วัตถุดิบของท้องถิ่นมาปรุงจนเป็นอัตลักษณ์
เป็นแกงหมูชะมวงค่ะ บรรจุซองเป็นแบบ sterilize ทานง่าย แต่ของระยองมันจะเด็ดตรงที่มีใส่กะปิเข้าไป จะเด่นที่ใส่เครื่องเทศโบราณนะคะกลิ่นมันก็จะหอมกลมกล่อมมีความเปรี้ยวหวานจากใบชะมวง เมนูประจำท้องถิ่นของจังหวัดระยอง เมนูประจำถิ่นทำประจำบ้านเลยค่ะ
จีซีได้สนับสนุนนะคะ ก็มีพืชพื้นบ้านก็มีผักบุ้งทะเลนะลูกโลชั่นทาตัวนะคะ แล้วก็มีทามือ แล้วก็มีสบู่เหลว อาบน้ำถ้าไม่มีจีซีมาช่วยชุมชนตอนนี้แม่บ้าน บางคนไม่มีงานทำก็ยังได้มีงานทำค่ะ ยังมีรายได้กันค่ะ
สำหรับใครที่พลาดงานเส้นทางแห่งความสุขระยองฮิป เมื่อช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมาที่ลานแฟชั่นมอลล์ศูนย์การค้าพารากอน ในปีใหม่นี้แวะไปเที่ยวระยอง เมืองรองที่ต้องไปกินไปเที่ยวไปชมมนต์เสน่ห์ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเมืองระยองค่ะ